สวัสดีครับวันนี้โก๋วิทย์สะกิดข่าว หนึ่งก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังฝากติดตามเครือข่ายทีมงานสะกิดข่าวทุกๆช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะฮะสำหรับในวันนี้ก็มีประเด็นเรื่องเล่านะครับ ที่จะมาบอกให้กับท่านผู้ชม เมื่อต่างด้าวจ้างคนไทยเปิดช่องทางธุรกิจในไทยนะฮะ ซึ่งในตอนนี้นะครับสร้างความเสียหายให้กับสังคมไทยเป็นอย่างมากนะฮะ จนกลายเป็นว่าขณะนี้นะครับมีบางพื้นที่ที่มีคนต่างด้าวเข้ามาอยู่อาศัยในเมืองใหญ่ๆกันเป็นจำนวนมากนะครับ ต่างด้าวเหล่านี้นะฮะเข้ามาขายแรงงานในประเทศไทย เก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำ หรือบางคนที่อยู่มานานๆมีเงินทุนมากๆ ก็จะใช้ความมุ่งมั่นของตนเองจนถีบตัวเองเลื่อนขึ้นมาเป็นคนมีฐานะดีนะฮะ อยู่เหนือคนไทยไปซะแล้วนะครับ เมื่อมีแหล่งข่าวที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ว่าปัจจุบันนี้นะครับคนต่างด้าวซึ่งเป็นคนไทยใหญ่สัญชาติพม่าเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทย แล้วเข้ามาทำงานทำมาหากินที่จังหวัดเชียงใหม่กันเป็นจำนวนมากนะฮะ เห็นบอกว่านะครับประมาณ สองแสน กว่าคน ตอนแรกๆนะครับก็เข้ามาขายแรงงาน แต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ พอทำงานเก็บเงินได้กลายเป็นนายทุนจ้างคนไทยเปิดธุรกิจกันเป็นล่ำเป็นสันนะฮะ โดยธุรกิจของคนต่างด้าวพม่านี้นะฮะ ก็จะมีเปิดร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านชาไทย ร้านพิซซ่า ร้านไก่ย่าง รวมไปถึงขายของต่างๆนานานะฮะ บางร้านธุรกิจดีรุ่งเรืองก็จะขยายหรือเปิดร้านเพิ่มมากขึ้นเป็นสาขาสาขาไปนะครับ ก็ไปขายกันหน้ามหาวิทยาลัยหน้าโรงเรียนก็มีนะครับ ในการขายของนั้นนะฮะก็ยังมีบริการส่งของด้วยนะครับ ที่มากไปกว่านั้นก็มีการทำการตลาดในสื่อโซเชียลเช่น ไอ จี Facebook เรียกได้ว่าแย่งอาชีพคนไทยทำมาหากินในทุกช่องทางกันเลยนะครับ แต่โดยลำพัง ของคนต่างด้าวจะไม่สามารถทำธุรกิจเหล่านี้ได้เลย เนื่องจากโดยข้อกฎหมายที่ไม่ให้ต่างด้าวทำอาชีพค้าขาย เนื่องจากเป็นอาชีพสงวนของคนไทย แต่ต่างด้าวเหล่านี้หัวหมอนะครับ ในการจ้างนอมินีที่เป็นคนไทยเปิดธุรกิจ โดยให้เงินเป็นค่าตอบแทนเป็นรายเดือน เดือนละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อเดือน เพื่อเลี่ยงข้อกฎหมายของไทย เมื่อก่อนคนไทย จ้างแรงงาน แต่เดี๋ยวนี้ต่างด้าวจ้างคนไทยเสียแล้วนะครับ ทำไมถึงกลับตาลปัตรกันได้แบบนี้นะฮะ ยิ่งนับวันคนต่างด้าวชาวพม่าเหล่านี้ จะมีเพิ่มมากขึ้นจนดูน่ากลัว ซึ่ง จะเห็นได้ในข่าวว่ามีคนต่างด้าวชาวพม่า ลักลอบหนีเข้ามาบ่อยมากนะครับ สำหรับคนต่างด้าวที่เข้ามา ทำมาหากินนอกจากจะมีการ จ้างนอมินีแล้วคิดว่ายังมีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนที่นำพาคนต่างด้าวเหล่านี้หลบหนีเข้ามาโดยมีค่าหัวหลายหมื่นบาท ซึ่งเป็นแรงจูงใจให้มีการทุจริตเกิดขึ้นนะครับ ขณะในตอนนี้นะครับเวลาไปทำบัตรประชาชนเริ่มมีประชาชนในบางอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่เริ่มออกมาบ่นแล้วว่า เวลามาติดต่อขอทำบัตร ต้องรอคิวนานเพราะมีคนต่างด้าวเข้า มาทำบัตรสีชมพูกันมากมายนะฮะจนไม่อยาก ไปทำบัตรอีกแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมเมื่อต่างด้าวจ้างคนไทยเปิดช่องทางธุรกิจในไทย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว หนึ่งไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ